จ้ามื้อนี้พามาชมสวนอ้อยเลยจ้า <laughs> สวนอ้อยอ้อยตอเก่าแม่จ้าบ่แม่นอ้อยตุลาเด้มื้อนี้อ้อยตอเก่า ปลูกมาได้หาตอแล้วจ้าหาปีแล้วว่าสิโละใหม่อยู่จ้า มันบ่งามแม่จ้ามันได้หลายปีแล้ว เลยสิโละปลูกใหม่ อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามจ้า ขอนแก่นสามหนักดีจ้า บ่คายลมเด้พี่น้องอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสาม บ่คายลมคันบ่งามอีหลีมันก็บ่ลมดอกจ้า อันนี้มันหลายตอแล้วบ่งามเด้อจ้านี่สิโละปลูกใหม่อยู่ปีหน้า <laughs> สิปลูกใหม่อยู่จ้า พามาชมอ้อยตอ หาปีแล้วหาตอแล้วจ้า สิจัดการปลูกใหม่อยู่มันบ่งามบ่เป็นตาได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่งามคืออ้อยตุลาดอกจ้าอ้อยอ้อยแปลงนี่บ่งาม บ่งามเอาหญ้าไปแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วเด้จ้ามันหันบ่มันหันบ่ขึ้นตั้งมันแล้งจ้าปีนี้บ่มีฝนเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้บ่มีฝนทั้งมันจ้าแล้งจ้า ตาอ้อยก็บ่ขายงามพี่น้องมึงดู เจอแต่แล้ง นี่แหละแม่เทียนว่าสิโลปลูกไม้อยู่นี่ ต่อที่หาที่หกแล้วมันก็บ่งามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งมันอยู่กับดินน้ำ บางแปลงก็ได้ หกเจ็ดปีหกเจ็ดต่อของเพิ่นก็ยังงามอยู่เด้จ้า แล้วแต่ดิน ดินงามมันก็งามแม่นหลายต่อมันก็งามคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ดินก็บ่ดีปานใดแปลงนี้ มันเป็นดินเป็นดินเป็นดินเหลืองเหลืองดินเหนียวบ่ มันเป็นอยากออกเป็นดินเหนียวแม่จ้า บ่มีฝนอ้อยก็บ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องมึงดู เป็นตาเหลือโตนมันเนาะจ้า <laughs> มันอยากงามอยู่ <laughs> แต่ฝนก็บ่ตกครึ้มอยู่บ่พี่น้อง ครึ้มอยู่บ่มีแดดเด้จ้าหั้งบ่ตกว่ะ ท้องฟ้าครึ้มอยู่ พามาชมอ้อยตอดอกจ้า อ้อยตอก็บ่ทันได้พอเม็ด อ้อยตุลาได้สี่เม็ดแล้ว <laughs> อ้อยตุลาได้สี่เม็ดอ้อยตอยังบ่ทันได้พอเม็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาได้ขายบ่ <laughs> เป็นตาได้ขายบ่จ้าอ้อยตอ บ่คืออ้อยปลูกใหม่แล้วเนาะจ้าเนาะ มึงลำมันน้องก็สิได้ซ้ำนี่หนึ่งพี่น้อง ลำมันก็ได้ได้บ่พอเม็ดดอกจ้า สิได้ปลูกใหม่อีหลีล่ะจ้านี่บ่บ่ถือตาเลยอ้อยแปลงนี่ บ่ถือตาเนาะจ้าเนาะ โลปลูกใหม่ซะปีหน้า ปีหน้าเดี๋ยวแม่เตียนสิพามาชมอ้อยใหม่เนาะจ้า สิโลปลูกใหม่อยู่ เอารถมาไถออกเลยตัดแล้ว ไถปลูกใหม่แล้ว ไม่ถูกตาถูกใจเลย พายางชมก่อนจ้ะ พายางชมก่อนพี่น้องทั้งตอมันก็บ่คายเกิดดีเนาะจ้ะเป็นห่างๆแล้วเพราะว่ามันได้หลายตอแล้ว เป็นห่างๆแล้วพี่น้อง เป็นกอห่างๆแล้วจ้ะ สิได้โลอีหลีล่ะจ้ะ ลางกอก็ได้เป็นเม็ดอยู่ <laughs> ลางกอก็บ่งามลางกอก็งามเนาะจ้ะเนาะ เป็นอ้อยเก่ามันบ่แม่นอ้อยใหม่อ้อยใหม่โอ้ยงามแล้วจะได้โละปลูกใหม่แล้วนะคะอ้อยปีเนี่ย ฝนก็บ่ส่งให้เนาะจ้ะเนาะจะสิเอาหยังมางามล่ะ ฝนก็ครึ้มอยู่ก็บ่ตกจักเที่ยก็บ่ส่งให้ผลเกษตรเฮาก็บ่ได้ผลปีนี้ เกษตรทั้งมันจ๋าก็บ่คายได้ผลเด้อจ้ะปีนี้เบิ่งดู เบิ่งฟ้าครึ้มอยู่เด้อจ้ะมันหั้นบ่ตก พาพี่น้องมาชมอ้อยตอดอกจ้า อ้อยตอแม่เตียนบ่งามเลยปีนี้ สิได้โละใหม่อีหลีล่ะพี่น้องดู โละใหม่โลดเนาะจ้าเนาะบ่ต้องเสียดายมันปลูกใหม่งามกว่าเก่าจ้ะ <laughs> ปลูกเอาใหม่สวยกว่าเก่า อ้อยอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสาม มันบ่คายลมเพิ่นก็เลยเอามาปลูกเทิงมันหนักจ้ะมันหนักดี ขอนแก่นสาม มันหนักดี คนเลยนิยมปลูกจ้ะคนนิยมปลูกขอนแก่นสามเด้อทางบ้านแม่เตียน จ้าตัวนี้แหละจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่รับชม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ